สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาขอพูดถึงหลักการเยียวยาที่เข้าครม.แล้วอนุมัติแล้วในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของโครงการเราชนะเนาะเพื่อนๆแล้วโครงการม.33 เรารักกัน แล้วก็โครงการคนละครึ่งแล้วก็สำหรับสวัสดิการนะคะสำหรับเงินเยียวยาทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็น3ประเภทเนาะเราชนะม.33 เรารักกัน คุณจะได้เพิ่มคนละ 2,000 บาทนะคะ รัฐจะจ่ายให้สัปดาห์ละ 1,000 บาทค่ะ ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ส่วนโครงการคนละครึ่งนะคะ คุณจะได้เพิ่ม 3,000 บาทต่อท่านค่ะ ใช้จ่ายวันละ 150 บาทนะคะ เริ่มเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ แต่ว่าจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หรือจะต้องลงทะเบียนใหม่นั้น ต้องรอทางกระทรวงการคลังอีกทีนะคะ ส่วนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ คุณจะได้เพิ่มคนละ 200 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ ระยะเวลาที่ใช้จ่ายก็กรกฎาคมถึงธันวาคมเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการนะคะ สมมติว่าคุณได้รับเดือนละ 300 บาทปกติ คุณก็จะได้เพิ่ม 200 บาท เป็นเวลา 6 เดือน เท่ากับว่าเดือนสมมติว่าเริ่มเดือนนี้คุณจะได้ 500 บาทไป 6 เดือนนะคะ ก็สำหรับรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงให้ดีอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเปิดวันลงทะเบียนวันไหนเราจะมาแจ้งให้รับทราบอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ